ลูกเข้าวัดเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด เนื่องจากต้องการมาดูด้วยตาตนเอง ตามประสาคนทำสื่อว่า วัดนี้ มีที่ตั้งฐานจรวด
โอ้โห
อยู่ที่โบสถ์
โอ้โห
เป็นที่สะสมอาวุธใต้ถุนโบสถ์ และเป็นที่ซ่องสุมบุคคลตามที่มีผู้หวังร้ายกระจายข่าวหรือไม่ วงเล็บต้องขออภัยครูไม่ใหญ่ณที่นี้ หลังจากเข้าไปกับลูกน้องสองสามคน ก็ได้ให้ผู้ชายขออนุญาต ทำทีขึ้นไปดูวิวบนหลังคาโบสถ์
โอ้โห
ลูกเองก็ลงไปดูใต้ถุนโบสถ์
อ๋อ
ตลอดจนเดินตรวจเสียทั้งวัด ก็ไม่เห็นมีอาวุธหรือคนแปลกปลอมแต่ประการใด
ครับ
เห็นมีแต่อิโต้กับพระในโรงครัว และเข่งใส่หม้อกระโถนใต้ถุนโบสถ์
ครับ
ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาลูกก็ได้ทุ่มเทความศรัทธาไปวัดและหลวงพ่อทั้งหัวใจ จึงร่วมทำบุญสร้างบารมีกับคุณยายและหลวงพ่อเสมอมา ตั้งแต่ปล่อยปลา ถวายภัตตาหารพระทั้งวัดเกือบทุกเดือน ร่วมทอดกฐินเป็นประธานรองตั้งแต่ปีแรกที่คุณยายเป็นประธานจนปัจจุบัน บวชธรรมทายาทสร้างพระในธรรมหาธรรมกายเจดีย์หลายร้อยองค์ ร่วมสร้างหลวงปู่สดด้วยทองคำหนึ่งกิโล สร้างกุฏิพระศาลาธรรมกายสากล เป็นเจ้าภาพงานสลายร่างคุณยายร่วมสร้างวิหารหลวงปู่วิหารคุณยาย สร้างพระถวายพระอธิการสามหมื่นกว่าวัดทั่วประเทศ ถวายสังฆสังฆทานพระสามพันวัดทั้งสองครั้ง ไม่นับสร้างพุทธรูปถวายหลวงพ่อหลวงพ่อตตะพระเจ้าอยู่หัวและวัดอื่นๆทั่วประเทศรวมแล้วสิบสามองค์
สาธุ
เริ่มเรื่องเลยนะคะ พ่อเป็นทนาย เคยบวชเรียนได้เปรียญแปดประโยค
โอ้
สอบประโยคเก้าไม่ได้จึงลาสิกขา
อ๋อ
เขาเรียนมหาธรรมมหาลัยธรรมศาสตร์จบมาเป็นทนาย
อ๋อ
เลี้ยงดูลูกและครอบครัวด้วยความสุขตามอัตภาพ พ่อเป็นทนายซื่อๆฐานะเราจึงค่อนข้างจะยากจน แม่เป็นลูกโทนของคุณนางเก่า คุณตาตายตั้งแต่แม่ยังเด็ก จึงถูกญาติโกงสมบัติไปหมด ได้มาแค่การศึกษา คือมัธยมสูงสุดสมัยนั้น
ครับ
แม่ มีความรู้ดีมาก ชอบอ่านหนังสือ ตั้งแต่นวนิยายจนวิชาการ ลายมือสวย แต่งตัวดีมีรสนิยม เคยเป็นพระเอกละครเวทีมาแล้ว
อ๋อ
แม่สูบบุหรี่ดื่มเบียร์มีลูกน้องมาก เลี้ยงดูลูกน้องด้วยเบียร์และอาหารการกินครบครัน เมื่อพ่อซึ่งชาวบ้านเขาเรียกกันติดปากว่าท่านมหา มาอยู่กินกับลูกสาวภรรยา ก็เลยต้องดื่มเหล้าเป็น
อ๋อ
สาเหตุ ก็เลยดื่มเหล้า เป็นสาเหตุให้พ่อผิดศีลข้อห้า เมื่อลูกอายุได้ยี่สิบหกปีพ่อก็ตายด้วยโรคมะเร็งในปาก
อ๋อ
และแม่ก็ตายตาม ตามมาในสองปีถัดมาด้วยโรคตับแข็ง ส่วนเรื่องของลูกเองนั่นน่ะ ปฐมาจารย์ของลูกคือหลวงปู่คำดีประภาโส ลูกศิษย์หลวงปู่มั่นภูริทัตโต แบบอานาปานสติ กำหนดลมหายใจเข้าออกภาวนาพุทโธ อาจารย์องค์ที่สองคือหลวงพ่อฤาษีลิงดำ ลูกศิษย์หลวงปู่ปานวัดบางนมโคแบบมโนมยิทธิ วิชาแปดบริกรรมนามพัทธะ และด้วยความอยากก้าวหน้าจึงเลิกบุหรี่ และภาวนาถือศีลห้าตลอดชีวิต ขณะที่กำลังสนุกสนานกับการปฏิบัติ ก็ฝันเห็นพระสงฆ์องค์หนึ่ง หน้าตาดุ
อ๋อ
หน้าดุแต่ดวงตาใจดี
อ๋อ
มีไฟที่หน้า
อ๋อ
นั่งทำสมาธิ
ครับ
เรียกให้ลูกเข้าไปหาแล้วก็ถอดผ้า รัดประคต คล้องคอ
อ๋อ
ซึ่งต่อมาก็สืบเสาะจนได้ความว่า ท่านอยู่วัดปากน้ำฝั่งธน
ครับ
ก็ดันด้นไปแล้วก็ใช่จริงๆประกอบกับเข้าไปพิสูจน์ความโปร่งใสความสะอาดมีระเบียบวินัยของวัด และเห็นรูปหลวงปู่ จึงเริ่มเข้าวัดพระธรรมกาย และนั่งกำหนดดวงแก้วพร้อมภาวนาสัมมาอรหังในเวลาใกล้กัน หลังจากลูกได้เป็นนักเรียนอนุบาลโรงเรียนฝันในฝันวิทยาจากการนั่งสมาธิวันละสองเวลา ก่อนนอนกับหลังตื่นนอน ลูกก็ปรับมานั่งกับหลวงพ่อหนึ่งเวลาและนั่งเองอีกหนึ่งเวลา ผลการเรียนคงจะดีกว่านี้ถ้าทำการบ้านสม่ำเสมอ อย่างไรก็ตามนับว่าก้าวหน้ากว่านั่งเองแน่นอน
ครับ
วันหนึ่งลูกก็ฝันไปว่า แม่ ที่ตายแล้วเนี่ย มาหาแต่งตัวสวยงามยิ้มแย้มแจ่มใส บอกกับลูกว่าแม่สบายแล้ว พ่อฝากมาบอกว่าสบายด้วยเหมือนกัน
โอ้โห
ลูกกำลังเลสงสัยว่าถ้ากำเริบ แต่ก็ฝันอย่างนี้อีกสองครั้ง
ครับ
จึงเชื่อว่าแม่และพ่อซึ่งลูกคิดว่าคงตกนรกได้ขึ้นสวรรค์แล้ว ด้วยผลบุญกุศลที่ทำมาอันได้แก่ทานศีลห้า ภาวนากว่ามากกว่ายี่สิบห้าปี และลูกก็ได้แผ่ส่วนกุศลให้ท่านทั้งสองรวมทั้งหลวงพ่อตลอดมาคงช่วยได้ ในทานศีลภาวนานี่หมายถึงตัวลูกนะ
ครับ
หลังจากนั้นก็ยังฝันถึงคุณตาซึ่ง ได้กระทำอัตวินิบาตฆ่าตัวตายเพราะพี่ชายลูกคนละแม่ ทำเงินหลวงขาดบัญชีและท่านต้องไปรับตำแหน่ง และรับบาปแทน
อ๋อ
ปัจจุบันพ่อและแม่อยู่ไหนคุณตาอยู่ไหน ต้องการความช่วยเหลือไหมทำอย่างไรดี โรคภูมิแพ้โดยเฉพาะผิวของลูกเกิดจากกรรมอะไรแก้ไขอย่างไร เมื่อไรลูกจะฝันให้ฝันเป็นอ่า เอาคุณพ่อก่อนนะจ๊ะ พ่อตายด้วยโรคมะเร็งในปากอันนี้ฝันในฝันนะ
ครับ
ฝันในฝันพอหลับแล้วก็ฝันเป็นตุเป็นตะเลื่อยเปื่อยไป
ครับ
พ่อตายด้วยโรคมะเร็งในปาก เพราะกรรมในอดีตและปัจจุบัน กรรมในอดีตเกิดจากวจีกรรม
อ๋อ
เรื่องก็มีอยู่ว่า ท่านเป็นกุลบุตร เกิดในตระกูลที่มีฐานะปานกลาง แต่มีนิสัยอยู่อย่างหนึ่งคือ เวลาโกรธ จะชอบเถียง และ ด่า บิดามารดา รวมทั้งใครที่พูดผิดหูก็จะด่าพ่อล่อแม่กันเลยคือด่าตั้งแต่ตัวถึงบรรพบุรุษไปเลย
โอ้ ครับ
เช่น วันหนึ่ง ได้ไปเที่ยวกับเพื่อน เมากลับมาบ้าน พ่อแม่ก็ตักเตือนตน ตนก็ขึ้นเสียง
อ๋อ
โดยใช้คำพูดมึงกูกับท่าน
อ๋อ
แล้วก็กล่าวคำหยาบๆหากเป็นคนอื่นพูดผิดหู เช่นมาเตือนมาสอนว่าให้ใจเย็นๆจะพูดจาอะไรก็ให้ระวัง ก็จะด่าสวนกลับไปเลย เช่น หนักหัวอะไรของ มึง จนพาไปถึงพ่อแม่ของคนนั้น
ก็โห
กรรมปัจจุบันก็คือชอบ วิพากษ์วิจารณ์ด่าว่าพระเถระผู้ใหญ่
อ๋อ
ตั้งแต่ตัวยังบวชอยู่
อ๋อ
เพราะติดนิสัยข้ามชาติมา
ครับ
และตอนบวชก็ชอบแอบกินข้าวเย็น
โอ้
เมื่อพระเถระเห็นท่านก็เตือน
ครับ
พอสอนก็โกรธ
โอ้
พอลับหลังก็วิพากษ์วิจารณ์ด่าว่าท่าน
ครับ
ว่าท่านเนี่ยปากเน่าปากเหม็นเป็นต้น
โอ้
กับกรรมดื่มสุราดูดยาเส้นตามสมัยนิยม เมื่อใกล้จะลาโลกก็มีความทุกข์ทรมาน โดยเจ็บที่ปากมาก และเห็นกรรมนิมิตที่ตัวทำบาปเอาไว้สลับกับ พยายามจะนึกถึงพระรัตนตรัย และภาพของตัวที่เคยบวช คือพยายามเอาไว้นะคือรู้เหมือนกันรู้ตามหลักธรรม
ครับ
พอได้ถึงปริญญาแปดประโยค
ครับ
ได้พยายามสลับคือพอภาพนั้นมาก็พยายามจะนึกถึงพระรัตนตรัย เพราะบุญที่นึกถึงภาพการบวช และพระรัตนตรัยเนี่ย จึงรั้งไม่ให้ไปในมหานรก
โอ้
ทั้งๆที่มีอาจินกรรมสุรา
ครับ
บัต แต่ เจ้าหน้าที่ยมโลกก็มารับไปเลย
โอ้
เมื่อพญายมราชพิจารณาบุญบาปทั้งในอดีตและปัจจุบัน ก็พิพากษาให้ไปรับโทษอยู่ในยมโลก โดยการถูกกรอกน้ำทองแดง
ครับ
คือถูกจับนอนหงายงั้นแหละ
โอ้
สลับกับการยัดคบเพลิงเข้าไปในปาก และเมื่อขัดขืนก็ถูกทุบตีมีความทุกข์ทรมานมาก ต้องเกิดตายเกิดตายตลอดเวลา และจะต้องเป็นอย่างนี้ถึง หนึ่งพัน ปียมโลกซึ่งยาวนานมาก ลองเอาห้าสิบปีในเมืองมนุษย์คูณ และคูณต่อด้วยสามร้อยหกสิบห้าวันเป็นหนึ่งปี และคูณต่อไปอีก หนึ่งพัน ปี นั่นแหละคือพันปีของยมโลก กายก็ผอมนอนเปลือยอยู่ แต่ว่าตอนนี้ ได้รับบุญที่ลูกสาว เออคือตอนนั้นน่ะ ได้รับบุญที่ลูกสาว ทำอุทิศไปให้ ก็ได้รับลดหย่อนไปเรื่อยๆแล้วลูกสาวก็ทำบุญอย่างต่อเนื่องไปอีก อุทิศให้ต่อเนื่อง จึงพ้นกรรมจากยมโลก แล้วลูกสาวทำบุญต่อไปอีก
อืม
โอ้โหมีลูกสาวดีมันก็อย่างนี้นะ
ครับ
บุญนั้นก็เลย หลุดพ้นจากยมโลกยังไม่พอ เจ้าหน้าที่ก็นำส่งไปเกิดเป็นคนธรรพ์
โอ้
อยู่ในชั้นจตุมหาราชิกา มีวิมานเป็นเงินขลิบทอง แต่ว่าก็ยังไม่สวยมากนะขนาดปานกลาง
ครับ
ก่อนไปเกิดเป็นคนธรรพ์ ได้มาหาลูกสาว
อ๋อ
โดยเข้าฝันแล้วก็บอกเรื่องราวต่างๆแต่ลูกสาวก็รับได้บ้าง
ครับ
นะมาฝันนั่นนะ
ครับ
คือมากับแม่นั่นแหละ
ครับ
แม่ตายด้วยโรคตับแข็ง
โอ้
แม่กินเหล้าเก่งมากเหมือนผู้ชาย
โอ้
มีนิสัยนักเลงใจกว้าง ชอบช่วยเหลือคน และเลี้ยงคนโดยเฉพาะเลี้ยงเหล้าเบียร์เป็นต้น กรรมปัจจุบันที่ดื่มสุราเมลัยเป็นอาจินกรรมทำให้เป็นโรคตับแข็ง เมื่อใกล้ตายก็เห็นกรรมนิมิตเป็นเรื่องราวของการดื่มสุราเมลัย สนุกสนานในวงเหล้า ก็เลยเจ็บและทรมานมาก พอละโลกแล้วก็ถูกยมทูตมารับตัวไปเลย
โอ้
แต่ที่ไม่ได้ไปมหานรกเพราะบุญที่พ่อ เคยพาไปไหว้พระ และทำบุญในพุทธศาสนา
ครับ
ตอนที่รักกันใหม่ๆเนี่ย
อ๋อ
เพราะรักพ่อมากทั้งๆที่ ตัวก็อยู่อีกศาสนาหนึ่งเนี่ย
ครับ
ไอ้ตอนเป็นแฟนแล้วก็รักกันมาก
ครับ
อยู่กินกันใหม่ๆพ่อก็พาไปไหว้พระ
อ๋อ
แต่ก็ ไม่ได้อะไรมาก แค่ทำตามประเพณี ท่านมีความปรารถนาว่าเมื่อตายแล้วขอไปอยู่กับพ่อคือตายหลังพ่อสองปี
ครับ
เพราะท่านรักกันมาก
ครับ
ตายแล้วขอให้ได้ไปอยู่กับพ่อแล้วก็สมใจ
โอ้
คือ ไปถูกกรอกน้ำทองแดงในยมโลกใกล้ๆกับพ่อ
โอ้
โดยไม่มีโอกาสได้คุยกันเลย
โอ้ย
สมใจ แต่พ้นกรรมพร้อมกันเพราะบุญที่ลูกสาวนี่แหละ
โอ้
ลูกสาวคนดีนี่แหละอุทิศไปให้อย่างต่อเนื่อง
โอ้
โอ้ลูกสาวอะไรนี่มันดีเหลือเกินนะเนี่ย เลยได้ไปเกิดเป็นคนธรรพ์
ครับ
มีวิมานอยู่ใกล้กัน
อ๋อ
และนิสัยตรงกันด้วยคือชอบสังสรรค์เฮฮาและก็รักกันมากซะด้วย
อ๋อ อ๋อ
วิมานก็เป็นเงินคลิปทองเหมือนกัน
ครับ
แล้วก็มาเข้าฝันพร้อมพ่อนั่นแหละ
อ๋อ
เพื่อขอบคุณลูกสาว
ครับ
ที่ทำให้ตัวเองพ้นโทษ
อ๋อ
พ่อก็พูดแม่ก็พูด แต่ลูกก็ได้ยินแม่เนี่ยตามที่เขียนมานั่นแหละ
อ๋อ
ส่วนคุณตาฆ่าตัวตายเนี่ย ตายไปแล้วไปอยู่สัญชีวะ ชื่อเพราะดี
โอ้
สัญชีวะอยู่ที่ไหนจ๊ะ
มหานรก
มหานรก ขุมที่หนึ่ง
หนึ่งครับ
เพราะจิตเศร้าหมอง หมองหลายๆเรื่อง
โอ้
เช่นเครียดเรื่องรับบาปแทนพี่ชายคนละแม่ที่ทำให้เงินหลวงขาดบัญชี
ครับ
ก็มีความละอายมาก
อ๋อ
กรรมในปัจจุบันที่ทำให้ฆ่าตัวตายอีกเรื่องก็คือ อันนี้นี่ไม่กี่จะไม่ค่อยมีคนรู้หรอก คือสั่งฆ่าคนที่ขัดผลประโยชน์บางอย่าง
โอ้
เกี่ยวกับทรัพย์สินหรือที่ดิน
ครับ
แล้วก็ฆ่าสัตว์มาเลี้ยงคน
โอ้
เป็นต้น แต่ฆ่าคนนั้นไม่มีใครรู้นะ
ครับ
ก็ฟังเป็นตุเป็นตะไปกันแล้วกัน
ครับ
ขณะนี้มีกายดำใหญ่โตขนาดภูเขาย่อมย่อมผอมและเปลือย แต่ถูกนายนิรยาบาลเอาปืนใส่มือแล้วก็ยิงตัวเอง
โอ้
พอตายแล้วฟื้นขึ้นมาก็ถูกนายนิรยาบาลลุมยิงจนตาย
โอ้
พอฟื้นขึ้นมาอีกก็ถูก กรรมฆ่าสัตว์แบบตัดคอโดยตัวเองก็ถูกนายนิรยาบาล สับคอ บางครั้งก็ยืนสี่ขายื่นคอแล้วก็ถูกสับคอ
โอ้
นายโดยนายนิรยาบาลพอคองอกออกมาอีกก็สับกันอีก
ครับ โอ้
ทอโดนทรมานอย่างนี้สลับกันไป อีกหลายอย่าง
ครับ
เพราะทำกรรมต่างกรรมต่างวาระกัน ตอนนี้ก็ยังโดนทำโทษอยู่
โอ้
จะต้องอยู่อย่างนี้อีกนานจนกว่าหลานจะเข้าถึงธรรมกาย
ครับ
และศึกษาวิชาธรรมกาย จึงจะไปช่วยท่านได้ด้วยวิธีพิเศษ โรคภูมิแพ้โดยเฉพาะผิวหนังเกิดจากวจีกรรมเป็นหลักทั้งอดีตและปัจจุบัน
ครับ
กรรมในอดีตก็คือชอบพูดเสียดสีด่าว่า ผู้ที่ทำให้ไม่พอใจ
ครับ
และบางครั้งก็นินทาบ้างล้อเลียนบ้างล้อเล่นบ้าง เวลาดีก็ดีใจหายนะลูกนะ
ครับ
แต่เวลาร้ายก็ร้ายสุดๆเช่นใครไปรู้ความลับที่
โอ้
ไม่ดีของตัวบ้าง หรือไม่รู้เออเช่นไม่รู้ไปรู้ความลับที่ไม่ดีของเพื่อนบางอย่าง ก็นำมาเล่าให้เพื่อนคนอื่นฟังเป็นต้น
โอ้
กรรมในปัจจุบันก็ทำคล้ายๆกรรมในอดีตเนี่ยแต่น้อยกว่า
ครับ
คือดีก็ดีใจหายแต่ร้ายก็ร้ายสุดๆเลยเนอะ
โอ้
จะแก้ไขได้จะต้องพูดแต่ปิยวาจา
ครับ
ข่มความโกรธให้อภัยในข้อผิดพลาดของเพื่อนมนุษย์ อย่าหงุดหงิดง่าย
โอ้
ทำใจให้ใสๆเข้าไว้
ครับ
สวดมนต์ไหว้พระเจริญภาวนา และสรรเสริญคุณของพระรัตนตรัยให้มากๆหนักก็จะเป็นเบาเบาก็จะหาย
ครับ
และหยาบๆก็ต้องรักษาสุขภาพให้ดี ออกกำลังกายบ้างนะลูกนะ
ครับ
ทานอาหารไร้สารพิษ
เฮ้
<laughs> พักผ่อนให้เต็มที่
ครับ
อย่าเครียด
ครับ
ขจัดสารพิษโดยทำดีท็อกเป็นต้นจ้ะ
ครับ
<laughs> ดีท็อกขจัดสารพิษออกจากร่างกาย
ครับ
เมื่อใดใจใสใจบริสุทธิ์ใจหยุดได้สนิทติดกลางองค์พระธรรมกายได้ ตลอดเวลา เมื่อนั้นก็จะฝันในฝันเป็นจ้า คงไม่ช้าหรอก ให้มันทำความเพียรไปเรื่อยๆ แล้วก็ทำให้ถูกหลักวิชาละจ้า ไม่ช้าก็จะฝันในฝันเป็น
สาธุ
อืม <laughs>